เฮ้ยสดชื่นจังเลยบอกเขาสู้ๆเร็ว
อ่ะ
เหนื่อยแต่ว่าตอนนี้คือหายเหนื่อยกันแล้ว
ขอยาดมได้ไหม
อ้าว
คิดว่าจีน่าจะชนะอีกวางไหมแค่นี้ก่อน
ชนะ
สับปากหวานเจี๊ยบ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะวันนี้ค่ะอาจจะเปิดแบบแปลกหน้าแปลกตาไปหน่อยเพราะวันนี้ค่ะหวานจะมาเล่นที่นี่ค่ะซุปเปอร์พาร์คไทยแลนด์เป็นสวนสนุกในร่มแห่งแรกในประเทศไทยนะคะที่เขาบอกว่านำมาจากประเทศฟินแลนด์เลยมีการแบบว่าชวนแบบสาวๆที่แบบแล้วก็หนุ่มๆที่แบบรูปร่างดีมาลองเล่นกันดูค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างสนุกแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันวันนี้เลยค่ะแต่ว่าแขกรับเชิญเรามาถึงหรือยังนะวันนี้ได้ข่าวว่ามาเป็นกองทัพเลยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขามากันหรือยัง โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่ะแนะนำตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับ
เลยค่ะ
ะ จีน่าค่ะ
ทำไมต้องแอบอะเอาแบบเอาแบบเป็นตัวเองดิ
จีน่าค่ะ
เอ
เออ
ออ่ะ
เมฆครับ
อย่าแอบ
เออ
เมฆค่ะเมฆค่ะ เมฆค่ะ
เออจบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
ค่ะ
เนี่ยแหละแอปอันนี้แหละแอปอ่ะวันนี้รู้ตัวทำไมใส่ชุดขนาดนี้เลยฮะ
โอ้โห
นี่นี่คือชุดที่หนูมาเดินห้างค่ะ
อ๋อมันเดินห้างที่ชุดนี้เลย
ชุดนี้
ก็คือเขามั่นหน้ามั่นโหนกก็ต้องปล่อยเขาไป
แม่อย่าอย่าอย่าเกี่ยวกับโหนกอย่า
อย่าอย่าซูม
แต่เขาเป็นแชมป์ The Face All Star นะเว้ยเราต้องให้เกียรติและศักดิ์ศรีเกียรติภูมิเขานิดนึงลูก
เอาเดี๋ยว งั้นงั้นงั้นขอแนะนำตัวเองใหม่ได้ปะ
ไม่ดูเสียงใช่ปะ
อ่ะโอเคเริ่ม
สวัสดีค่ะ จีน่านะคะ The Winner of the Face Thailand Season four All Star ค่ะ
เออ
เป็น mentor season
ซีซั่นห้าค่ะ
เออโดนด่าไปไงครับ
อ่วมอยู่ค่ะหลังเนี่ยเต็มเลยค่ะ
อากวางทำอะไรอยู่
ตอนนี้ถ่ายละครมีซีรีส์แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อรายการเรียลิตี้อีกรายการหนึ่ง ใช่ค่ะ
อ่ะลูกเมฆล่ะลูกเมฆ
ตอนนี้ถ่ายละครอยู่ช่องเจ็ดครับผม
อ่า
จีน่าล่ะ
ตอนนี้มาถ่ายรายการสปา Hwanjeab ค่ะ
ดีมาก
ดีครับ
รอเล่นค่ะรอเล่น
ดีมากดี
อยู่เป็น
เดี๋ยวมาอยู่เป็นปะ
มาก
อยู่เป็นครับ
ก็มีละครค่ะแล้วก็มีเรื่องนึงเป็นเล่นกับพี่กวางด้วย
ใช่ใช่
โอ้
มีเรื่อง
ใช่ใช่
คงไม่ได้เล่นแล้วล่ะกูว่า
เดียวกัน
อ่ะแต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเล่นสวนสนุกเขา
ค่ะ
ค่ะ
บอกเนี้ยเป็นสวนสนุกจากประเทศฟินแลนด์เลยนะเป็นที่ออกกำลังกายด้วยและเป็นสวนสนุกแบบในร่มเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวผิวเสียแต่เราก็ยังมีหุ่นดีและรูปร่างดีได้เหมือนเดิม
ได้ค่ะ
อ่ะอย่างงี้ก็ตอนนี้ถ้าพร้อมนะเดี๋ยวเราให้หนุ่มๆสาวๆไปเปลี่ยนชุดสักครู่ดีกว่าไหมตอนนี้
ใช่
ดีครับ
เขามาจากบ้านเขามั่นโหนกเขาเขาโผล่มาตรงนี้เลย
พร้อมฉันพร้อม
เขามันมาก
เอออันเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะเด็กๆไป
ได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
นี่เราก็เปลี่ยนเป็นชุดสีเหลืองแล้วจ้า
เป็นคำเป็นแคมเปญที่ต้องหัดใส่รองเท้าไงให้สวย
หนูใส่ไงดีอะแม่
<laughs> อ่ะเด็กๆ ก่อนที่จะเล่นกันนะคะ มาเติมความสดชื่นกันก่อน อันนี้เป็นสิ่งนะคะเลมอนโซดาศูนย์เปอร์เซ็นต์แคลอรี่ค่ะ
เลมอนโซดา
อ๋อ
เฮ้ยสดชื่นจังเลย
อ่ะมาที่เกมแรกนะคะเขาเรียกว่า Super Ball ค่ะเกมนี้เนี่ยเขาจะให้เล่นแค่
ว้าว
สอง คนเป็นการสู้กันก็คือเราจะส่งทั้งจีน่าและก็กวางไปสู้กับด่านแรกกันค่ะ ส่วนหวานกับน้องเมฆจะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนอยู่ข้างๆนะคะ
เอาแล้วทำไมไม่แข่งด้วยกันล่ะพี่หวาน
มันได้แค่หนึ่งต่อหนึ่งหล่อนต้องสู้
บอกเขาสู้ๆเร็ว
อ่ะ
แบ่งทีมเป็นหนึ่งต่อหนึ่งปาบอลให้โดนแป้นของอีกฝ่าย โดยแต่ละแป้นมีคะแนนที่ต่างกัน โดยแป้นตรงกลางมีคะแนนเยอะสุด ใครได้แต้มเยอะกว่าถือเป็นผู้ชนะ
ถ้าปาโดนหน้าเพื่อนได้แต้มเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้แต้มแต่อาจจะได้ความสะใจ
อ๋อ
ตอนนี้กูไม่ได้กลัวอะไรแล้วกูกลัวมึงเยอะนะ
มึงเอาแต้มสีกวาง
รู้สึกทุกดอกจะโดนแต่หน้าตากล้องอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวมากันเองเร็ว
ไปไป
เออ เออ
มันสามร้อยเท่ากันเลย
เออห้าร้อยแล้วกวางเอาห้าร้อยเท่ากันนะ
โอ๊ยกูเหนื่อย แม่หนูแก่แล้ว ไม่ได้แต้มแต่อาจจะได้ความสะใจ
อ่า
ไม่ได้ยุนะ ไม่ได้ยุนะ
ขนาดออกกำลังกายยังเหนื่อยเลยอ่ะ
พี่กวางชนะ
มาค่ะ เดี๋ยวไปเกมต่อไปกันดีกว่า แค่นี้ก็หอบแล้วนี่คือเริ่มต้นเหรอ
ใช่ นี่คือเริ่มต้นหนทางเราอีกยาวไกลแต่ไม่เป็นไร เรามีตัวช่วยดีๆก็คือสิงห์เลมอนโซดามาพี่หวานถือรอแล้ว
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เหนื่อยปะ
เหนื่อยแต่ว่าตอนนี้คือหายเหนื่อยกันแล้ว
ขอยาดมได้ไหม
อ้าว
แต่เกมต่อไปเนี่ยเขาใช้เล่นทั้งสามคนแล้วชื่อว่าเกมอะไรนะคะ
ซุปเปอร์ฮูปค่ะ
Super Hoop
ชูตลูกบาสใส่ลงห่วงแต่ละห่วงที่มีคะแนนต่างกัน ใครได้คะแนนเยอะสุดถือเป็นผู้ชนะ
เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ เข้าไปเลยค่ะไปอ่ะใครแพ้สไลเดอร์นะ
ค่ะ
ไอ้ที่สูงๆกันนะ ครับ
เดินนางเด้อเดินนางเด้อ
เดินทางเดิน
อ่ะ lady first ครับ
เด้อ
ไปเลยค่ะ อ่ะไม่เข้าไม่เข้า
ว้าว เอาใกล้ๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวออกกฎใหม่นะใครแกล้งจับจุ๊บนะ
อ่ะเอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสบายมากโชว์ให้ผู้หญิงเขาดูว่าเราเล่นกันยังไง
แป๊บนึงเฮ้ยเอาแล้วเหรอ
เออ
กูจะไม่รอดเลมอนโซดาสิงสิงเลมอนโซดาสิงเลมอนโซดา
โอ้
แดงอ่ะ แล้วตอนผมเล่นเขาบอกว่าสามารถก่อกวนกันได้ใช่ไหม
ไม่ได้เมื่อกี้ไม่มีใครกวนจีน่าเลย
เออ
สิงอะไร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 นะสิงอะไร
อะไร
เกมนี้นะคะ
ค่ะ
คนที่พ่ายแพ้ยับเยินก็คือ น้องเมฆน้องเมฆ อ่ะให้ลูกกวางพักสักนิดนึงก่อนค่ะตอนนี้ลูกกวางจะตายแล้ว
อยากได้ยาดม อันนี้อยากเล่นมากเลยค่ะกวางอยากบินอ่ะอยากบินได้อยากเป็นหนุมาน
กวางต้องยืนสิ
ไปค่ะนักคนไทยยิง
คืออะไรเนี่ย
คล้ายๆนินจาวอริเออร์ของญี่ปุ่น โดยต้องผ่านสิ่งกีดขวางแต่ละด่าน ใครทำเวลาได้น้อยสุดคนนั้นชนะไปเลย
ส่งเมฆไปก่อนค่ะ
ส่งเมฆไปก่อนในเมื่อเมฆแพ้
ได้มีปัญหาพร้อมมากครับสำหรับเกมอย่างนี้
แล้วเราดูเวลา
ทำไมของผู้ชาย
ชิลมากมา พร้อม
คิดว่าไงคิดว่าจะรอดไหมอีออนแอนเนี่ย
รอด
อีกวาง
รอดตายให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
หนึ่งสองสามไป
โอ้ยยากอ่ะ โอ้ยพี่นาพูดได้เลยคำเดียวว่าพี่นา เดี๋ยวอันนี้เป็นเล่นเกมหรือทำคลอด เล่นเกมหรือทำคลอด
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้รอด
ใกล้ตก
คิดว่าจีน่าจะชนะอีกวางไหมแค่นี้ก่อน
ชนะ
อ้าว
เดี๋ยวรอดู
กวางคือยังไงอะ
ชั้นสองจุดหนึ่งหกสี่
อ่ะจำไว้นะถ่ายรูปไปได้เลย
สองจุดไป
ดีนะ
หล่นพื้นกลับมาเริ่มตรงตรงเสา
เอาใหม่กลับมาเริ่มใหม่กลับมาเริ่มใหม่เร็วๆ
เริ่มใหม่ตรงเสา
เอาไงอะเอาไงอะ
ไปยังไงอะ
จีน่ามาเถอะแพ้แล้ว
แพ้แพ้ ไม่เอ้ย
คิดว่าจีน่าจะชนะอีกวางไหมแค่นี้ก่อน
ชนะชนะ ไม่ได้จริงๆหนูไม่สามารถพลิกตัวตรงนั้นได้จริงๆ
เพราะอะไรอ่ะ ก็เป็นว่าเกมนี้น้องเมฆชนะ
เอ
แล้วก็จีน่าแพ้คนสไลเดอร์มีสองแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเราดูเกมสุดท้ายกันค่ะว่าจะเป็นใครแจ็คพอตแตกสามคนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อ
มาถึงเกมนี้เกมนี้คุณแม่อยากเล่นเองเลยหรือคุณแม่จะเล่น
จริงเหรอแม่
เพราะคุณแม่เห็นลีมินโฮเล่นหนึ่งสองสาม
จะมีโจทย์เต้นขึ้นมาให้บนจอ ใครเต้นเหมือนเต้นตรง ทีมไหนทำคะแนนรวมได้เยอะสุดเป็นผู้ชนะไปเลย
พี่หวานพี่หวานอีพี่กวาง
เอาจีน่าได้นะ
บอกแล้ว
ต้องอยู่ฝั่งนี้แล้ว
เรื่องเต้นน่ะฉันซ้อมมาทุกคืน
ต้องอยู่ฝั่งนี้
ที่สุดค่ะ ความเปรี้ยวของเราที่มี mentor ของ The Face มาเนี่ยนะคะเขาก็เสี่ยมสอนให้หวานกับจีน่าเนี่ยทีมเราได้ไปถึง
อุ้ย
หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน
อ๋อ
ดูว่าอีแชมป์มาสเตอร์คลาสกับนักแสดงช่องเจ็ดเนี่ยเขาจะสู้เราได้หรือเปล่าคะจีน่า
ใช่ค่ะอุ้ย เขาไม่เยือนบ้านเราอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะคะ
พี่กวางคิดถึงอ่ะ
เออกูได้สี่พันกว่า
อ้าวเอาดีๆถ้าไม่มีพวกกูก็คือไม่ถึงอยู่ดี อ่ะทุกคนในเมื่อเราก็ขายกันมาทั้งคลิปแล้วอะเนาะทั้ง episode แล้วอะเนาะนี่เรามาขายแบบจริงจังเลยดีกว่า
ยังไม่จริงจังอีกเหรอที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาไม่อันนี้เอาให้ลูกค้า love เลย
โอเค
พวกลูกค้า
อ่ะท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อน
ว้า
ว่าสิงห์เลมอนโซดาเนี่ยเป็นน้ำอัดลมเจ้าแรกที่มีวิตามินซีสู ที่สุด
ต้องเชื่อแล้วล่ะเพราะสูงมาก
สูงแค่ไหน
ที่สุดอันนี้จริงๆแล้วก็ศูนย์แคลอรี่ด้วยแล้วก็ไม่มี sugar ด้วย
สูงมาก
เบิศ
เลิศคือหุ่นอย่างเราเราก็คือ love เลย
อืม
ลดนะกินได้แบบไม่ต้องห่วงซิกแพคแล้วเอาไป mix กับอะไรก็ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
ใช่ อร่อยเลย
แล้วก็แค่สิบหกบาทเท่านั้นหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไป
อืมอยาก
เลิศ
mix ไหม mix mix กันไหม
mix mix อันนี้หรือว่า
mix ใจเรา
mix อะไร mix อะไร
เอ้ย เราต้องมาดื่มเพื่อความผอมของพวกเราค่ะกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเลิศ
อ่ะได้เลยค่ะ
เชียร์ค่ะอันนี้เป็นเลมอนล้วนนะคะไม่มีน้ำมะนาวผสมเลย
มาก perfect
พอเติมความสดชื่นแล้วไปเล่นกันต่อเลยไหมคะ
ไปค่ะ ไปเลย
ไปค่ะ
พร้อมลุย
เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อ่ะเราเราไม่ตามเหรอ
อดิศักดิ์ไม่รอวิรยาเลย เพื่อนเพื่อนปสาม
สรุปนะคะวันนี้คนแพ้ก็มีสามคนเลยค่ะทั้งเมฆทั้งจีน่าแล้วก็กวางเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าด่านสไลเดอร์ที่คิดว่าง่ายเนี่ยสภาพตอนตกมาจะเป็นยังไงบ้างจะน่าเกลียดกันขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ชัชวานเอ้ยไม่ใช่อดิศักดิ์เราเพื่อนปสามไง
หนูไม่ได้อยู่ปสามแล้วหน่อย
สูงไหม
แค่ไหน
พร้อมถึงแม้จะกลัวทั้งที่แคบและความสูง ไปแล้ว เสียวมาก ไม่เสียวลูก
สนุกไหม
สนุกเหรอ
หนูเล่นทุกวันเลย
ทุกวันเลยเหรอ
ไปเลยเหรอ เจ็บคอด้วย
เราจะรอดใช่ไหมอะ รอดใช่ไหม
เอาเสร็จแล้วเหรอ อุตส่าห์หลับตาคิดจินตนาการไว้นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
อ่ะยังไงคะลูก
วันนี้สนุกมากแล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆก็คือ happy
คือเคยเคยมาออกกำลังกายในร่มแบบนี้มา
ใช่
ไม่เคยปกติออกกำลังกายในร่มอยู่แล้วแม่แต่หมายถึงว่า
ใช่ไหม อ่ะ
แหมที่ไหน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 เอาดี
ที่ฟิตเนสแล้วก็มีตัวช่วยดีๆที่จีน่า
หมายถึง
love มากวันนี้ที่ที่เราก็ได้ขายของไปแล้วนะก็อยากจะอธิบายอีกสักรอบหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ
ๆได้ค่ะ
ก็คือสิงห์เลมอนโซดานะคะเป็นเลมอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำมะนาวผสมเป็นวิตามินซีที่สูงที่สุดเลยของน้ำอัดลมทั่วทั้งใช่แล้วก็ศูนย์แคลด้วยนะคะแล้วก็
ทั่วทั้งตลาด
no sugar ค่ะที่สำคัญมากๆ
ถูกต้องใช่
ไปค่ะสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะอยากจะพาแบบว่าครอบครัว Family มาออกกำลังกายในร่มมาที่นี่เลยค่ะซูเปอร์พาร์คนะคะอยู่ที่ไอคอนสยามชั้นหกค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ครับมีกิจกรรมมากมายให้เล่นหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มก็ได้ครับรับรองสนุกมากๆครับ
ใช่ ราคาเริ่มต้นแค่สองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
อุ้ยถูกมาก
เราก็สามารถเข้ามาเล่นได้แล้วด้วยเลยเลิศมากๆยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ใช่ มากแม่
subscribe ในช่องสับปากหวานเจี๊ยบด้วยอ่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ
สับ
สับปาก
สับปากหวาน
ปากหวานเจี๊ยบ
หวาน